I just got a message from my new dude. Where you at? Question my blues.
เนื้อแป้งไปบนผิวแกมใช่ไหมเนื้อเขามีความลื่นมากเลยนะคะ และคำว่า Asian baby girl เนี่ยในสังคมอเมริกา แต่ว่าคนที่เป็นคนขาวเวลามองคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะมองว่า you อ่ะไม่ใช่พวกฉัน เห็นแฟน you บอกว่า you อ่ะต้องมีกุญแจรถใช่ไหม ABG มันต้องมี Boba ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับแกมที่ช่อง GamiiZ One อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แกมจะมาแต่งหน้า look ABG หรือว่า Asian baby girl นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกของลุค ABG กันค่ะ อย่างแรกเนี่ยจะกันขนคิ้วให้เขาดูเป็นทรงมากยิ่งขึ้นนะคะนะคะ คือจริงๆแล้ววันนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้รองพื้นก็ได้ คือใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิว แล้วก็ใช้ bronzer อย่างนี้ก็ได้เนี่ยแกมอยากให้บนใบหน้าแกมเนี่ยมีรองพื้นนิดนึงนะคะ ใช้ Maybelline Super Stay Full Coverage นะคะ สี หนึ่งหนึ่งสอง Natural Ivory นะคะ ใช้คู่กับ Makeup Sponge ของ Deesay Thailand นะคะ ต่อไปนะคะแกมจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Fenty Beauty นะคะ ต้องขาวกว่าผิวเราประมาณครึ่งเฉดหรือ หนึ่งเฉดนะคะ แกมจะลงรองพื้นของ Deesay นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสี ศูนย์สาม นะคะ สามารถใช้เป็น bronzer ได้เลย เพื่อนมีรองพื้นที่ซื้อมาผิดสีก็ใช้ได้เหมือนกันในโอกาสนี้นะคะ จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวมากกว่านะคะแกมจะเริ่มเกลี่ยที่คอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ ก็จะได้โครงหน้าของเรามาประมาณนี้ เมื่อเราลงผลิตภัณฑ์เนื้อครีมไปแล้วนะคะ เพื่อนๆควรเซตเขาด้วยแป้งฝุ่นไม่ก็แป้งพับนะคะ แป้งฝุ่นที่แกมจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะ มาจาก Derm Thailand ค่ะแกมอยากจะให้เพื่อนๆดู packaging ของเขาก่อน เพราะว่า packaging ของเขาอะเรียบหรูมากๆ ก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติที่จะช่วย retouch ผิวนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยใส่ใจเรื่องของส่วนผสมในแป้งตัวนี้มากๆ มีส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะคะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าสิวขึ้นง่ายๆเนี่ยสามารถใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คนตั้งครรภ์นะคะ จะปลาบปลื้มมากๆ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีทัลคัมด้วยนะคะ ทัลคัมในบางเกรดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคหลายระบบนะคะ อย่างแกมนะคะ ใช้แป้งฝุ่นบ่อยๆ คือใช้แป้งฝุ่นตัวนี้เนี่ยเราไว้วางใจได้เลยว่าเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราค่ะ สีที่แกมจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นสี Natural Beige นะคะ จะเป็นรุ่นเดียวที่เขามีนะคะ ขาวเหลืองสำหรับคนที่มีผิวกลางๆนะคะ ผิวแกมจะอยู่ที่ประมาณ Max เอ็น ซี ยี่สิบห้า ถึง Max เอ็น ซี สามสิบ นะคะ เราจะเจอหน้าตาอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีพับมาให้ ซึ่งพับเนี่ยลองใช้แล้วคือสามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เวลาที่แกมได้ผลิตภัณฑ์มาใช่ปะนะคะ แกมจะตัดแค่ครึ่งเดียวทุกคน เพราะว่ามันจะง่ายต่อการใช้นะเนื้อแป้งไปบนผิวแกมใช่ไหมคะ เนื้อเขามีความลื่นมากเลยนะคะ แล้วเท่าที่แกมใช้มาเป็นเนื้อแป้งฝุ่นที่ ละเอียดนะคะ ไม่หนักหน้าทำให้ผิวหน้าดู matte โดยที่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ ให้เพื่อนๆดูทั้งสองด้านนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านนี้มีความเงามากกว่า แล้วก็ตรงตาแกมอันนี้มันจะดูไหลๆใช่ไหมคะ ดูเป็นเส้นๆเลยใช่ไหมพอลงแป้งฝุ่นไปนะคะ เส้นๆตรงนี้เนี่ยก็ดูจางลงนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการเซตผลิตภัณฑ์เนื้อครีมไปแล้วนะคะ แล้วด้านนี้นะคะดูมีความแบบ matte แต่ว่าเป็นความ matte ที่ไม่ดูหนักหน้า แล้วก็ไม่ดูcakey นะคะ ขายอยู่ที่ราคา สามร้อยสามสิบสาม บาท ปริมาณ สิบห้า กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อแป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะที่ dermthailand dot com นะคะ ช่องทางที่สองนะคะ สามารถ add ไลน์เขาได้เลยค่ะ at skinstore นะคะก็การส่ง สอง ช่องทางนี้นะคะ คือส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางค่ะแป้งฝุ่นเวลาเราลงกับหลังมือเรานะคะ หรือว่าลงกับใบหน้าเรามีความเป็นคราบๆนิดนึง เพราะบางตัวก็แห้งมากนะคะ อันนี้เนี่ยไม่เป็นเด้อ นี่นะคะ หน้าก็ดูเนียนแล้วก็ดู matte ขึ้นมาไหนก็ไหนๆแล้วทุกคนแกมขอ bake ใต้ตาแกมหน่อยนะคะ ใช้แป้งฝุ่นเดิมเมื่อกี้นี้นะคะ Palette ที่แกมจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ Urban Decay Born to Run ค่ะ แกมจะใช้สีนี้นะคะ Smog ลงทั่วเปลือกตาเลย ทีนี้แกมก็ตื่นเต้นที่จะทำวิดีโอนี้ใช่ไหมเพื่อที่ว่าฉันจะมาทำวิดีโอนี้อะไรเงี้ยพูดกับแฟนอะไรนะนางบอกเออจะดีเหรอว่าจะทำวิดีโอนี้คำคำนี้มันไม่ใช่คำที่ดีนะแกมบอก Asian baby girl เหรอนางบอกใช่คำว่า Asian baby girl เนี่ยในสังคมอเมริกาเนี่ยผู้หญิงที่ relate กับพวกแก๊งอะทุกคน ซึ่งมันเป็นความหมายในทางลบนะคะ ถ้าอยากจะชมใครอยากชมว่า you look like Asian baby girl ชมว่าเฮ้ย you look pretty คุณน่ารักจัง you look beautiful คุณสวยจัง หรือแบบวันนี้คุณสวยเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยได้ เราจะใช้สีพัง ผสมกับ Jet ลงสีดำเข้มนะคะ เพื่อที่ว่าตาเราเนี่ยมันจะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลากเขาออกไปอย่างเงี้ยตาเราจะดูยกมากยิ่งขึ้นนะคะก็อยู่อเมริกาแต่ว่าเราจะไม่ได้รู้ถึงปัญหาของสังคมเขานะคะ แกมอะไม่เคยเจอการเหยียดชาติกับตัวเองนะคะ มีบางรัฐที่ว่าเป็นรัฐของคนขาวทั้งหมด เคยโดนเหยียดขนาดว่าคนคนนั้นเนี่ยเกิดที่อเมริกาทุกคนสำหรับแกมนะคะ คนเอเชียทุกคนที่เกิดที่อเมริกา แกมจะนับว่าเป็นอเมริกันหมด แกมจะไม่มานั่งคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นเอเชีย แต่ว่าคนที่เป็นคนขาวเวลามองคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะมองว่า you อ่ะไม่ใช่พวกฉัน you ไม่ใช่ไม่ใช่คนอเมริกัน you เป็นคนเอเชียนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกัน ซึ่งเราก็แบบ เอาง่ายๆเลย ดูทุกบริษัทใหญ่ๆในอเมริกาเป็น ซี อี โอ อ่ะหรือหรืออยู่ในกลุ่มของผู้บริหารอ่ะ มีกี่คนที่เป็นเอเชีย มีกี่คนที่เป็นคนดำ เข้าใจปะมันน้อยมากทุกคน percentage มันน้อยมาก ทีนี้นะคะแกมจะใช้มาสคาร่านะคะของ Sis to Sis ตัวนี้นะจ๊ะ เราโอเคอะกับสังคมประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวแกมจะใช้อันนี้นะคะที่เขียนคิ้ว Brow It ของพี่ฉัตรนะคะแกมเนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลนางป่วย แล้วทีเนี้ยนางจะต้องโดนโปะยาสลบนะคะ การที่จะโปะยาสลบนะคะ ไม่สามารถขับรถกลับบ้านเองได้ ไม่สามารถนั่ง Uber ได้ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีคนมาอยู่ด้วย มีคนขับรถมารับเท่านั้นนะคะทุกครั้งที่ขับอ่ะจะต้องมีคนอยู่ด้วย คือไม่แม่ก็ป๋า คือไม่เคยขับรถคนเดียวนะคะ แล้วก็ที่อเมริกาก็ลืมไม่ได้เลย เพราะนั่งแต่ Uber อย่างเดียวนะคะ เราคุยกับแฟน แฟนเราก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววันนั้นน่ะเราก็เดินออกมาด้วยกัน เดี๋ยวนางค่อยขับกลับเองนะคะ เราก็ไปตามนัดหมอทุกคน พยาบาลก็เดินออกมาแล้วก็พูดว่าเนี่ย you ไปเอารถมาจอดตรงข้างหน้านี้ได้เลย เดี๋ยวเขาอ่ะจะเข็นแฟน you ออกมาให้ แกมก็เอาแล้ว ผู้หญิงพยาบาลก็เดิน ถือกุญแจอย่างนี้มาให้นะคะถือว่าแล้วบอกว่าเนี่ยเห็นแฟน you บอกว่า you อ่ะต้องมีกุญแจรถใช่ไหมเนี่ยฉันเอามาให้แล้วต้องได้อย่างเงี้ยเฮไหมขอคุยกับแฟนหน่อยอะไรเงี้ยอยากอยากถามเข้าใจป่าว่าแบบจะต้องทำไงดี เสร็จเดินเข้าไปแฟนกำนั่งเงี้ย อาจจะเป็นเพราะ โดนยาสลบนะคะแกมจะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะของ Sis to Sis นะขนคิ้วก็จะไม่ได้ตั้งมากหรอกแต่ว่าตัวที่เป็นแป้งอยู่บนใบหน้าแกมออกไปนะคะ เป็นการ clean up Flower Cheeks นะคะสีศูนย์สาม แฟนแกมอะพยายามจะลุกนะคะ แล้วบอกคุณส่งฉันตรงนี้ก็พอเดี๋ยวฉันเดินไปเองนะคะนางก็บอกว่าไม่ได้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  นี่เป็นแบบนโยบายของโรงพยาบาลน่ะจะต้องส่ง you ขึ้นรถนะคะ ที่อเมริกานะคะฝั่งคนขับรถเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายแกมไม่แน่ใจว่าตัวคันเร่งกับตัวเบรกอะมันเหมือนกันไหมนะคะเอ่อทีนี้เนี่ยตรงเกียร์เนี่ยแกมพอจำได้ว่าอะไรมันคืออะไรแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะสิ่งที่เราทำอย่างแรกคือสตาร์ทรถโอเครถติดเราโทรหาพ่อนะคะไม่มีคนรับโทรหาพ่อพ่อไม่รับโทรหาแม่แม่ก็ไม่รับโทรหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับอีกนะคะเราก็จะเปิดใน Google คือณตอนนั้นอะ Google โคตรเป็นประโยชน์ทุกคนคือ Google บอกเลยว่าตรงเกียร์มันคืออะไรบ้างกันก็เอาวะไม่รู้จะโทรหาใครแล้วโทรหาแฟนนะคะแฟนก็รับฮัลโหลก็ถามนางว่าคันเร่งอ่ะมันซ้ายหรือขวานางก็ตอบมานางก็พูดเหมือนเป็นในแนวว่าจะจะมาแล้วใช่ไหมเหมือนถามว่าจะขับเหรอแกบอกเออเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะขับจะบอกว่าทำงานเป็นทีมมากนะคะ แล้วประจวบเหมาะมากทุกคนที่แฟนแกมจอดรถนะคะ เป็นที่ที่ท้ายสุดอยู่ข้างหลังของลานจอดรถนะคะ แล้วข้างหลังแกมอ่ะคือไม่มีรถเลยสักคันหนึ่งนะคะทำให้เราแค่แบบถอยหลังออกมานะคะ แล้วก็เลี้ยวรถไปได้เลย ไม่งั้นนะทุกคนตายออกไม่ได้ วันนั้นไม่ได้กลับบ้านแกบอกเลย พอรถมันเริ่มขับเคลื่อนแกก็แบบคือเก่งอะนั่งอยู่เงี้ยนั่งอยู่เงี้ยแบบโอเคโอเคโอเคพอขับไปจอดหน้าแฟนใช่ไหมคะแกก็แบบเฮ้ยขาปล่อยเบรกไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจอดยังไงเข้าใจปะคือรู้ว่ามันต้องต้องใส่เกียร์อะไรเงี้ยแต่แกแบบแกก็เลยตะโกนเข้าไปถามว่านางก็เปิดประตูแล้วแกก็ตะโกนเข้าไปถามบุรุษพยาบาลผู้ชายว่าเนี่ย you you ต้องการให้ฉันลงไปช่วยไหมผู้ชายก็บอกโอ้ no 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 ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเองอะไรอย่างงี้ก็ขึ้นรถมาขึ้นรถมาเสร็จพยาบาลเดินไปมองหน้ากันแล้วก็ขำทุกคนคือแบบต่อนะบอกโอเคโอเคขับไปก่อนขับไปก่อน แล้วโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ตรงทางออกจากโรงพยาบาลอันนั้นนะคะคือถนนนั้นอะแทบไม่มีรถเลยสักคันหนึ่งนางก็บอกว่าโอเคเลี้ยวได้แกมก็เลี้ยวแกมก็ขับไปนางบอกว่าเดี๋ยวขับได้สักประมาณครึ่งไมล์อ่ะเดี๋ยวเทียบจอดแล้วเดี๋ยวนางขับต่อเองนะคะหลังจากเหตุการณ์นั้นนะบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้ สิ่งที่เกลียดที่สุดคือการขับรถยังผ่านมาได้ อย่างอื่นก็ต้องทำได้นะคะ เราจะมาแต่งลุคนี้ให้จบตัวเธอ เพราะว่ามันก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลิปของสมูโตะนะคะ ซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ มีสองสี สีศูนย์หนึ่งแล้วก็สีศูนย์สองนะคะ เอ่ออานาตาเซียนะคะ Glow Kit นะคะ สี Sun Dip นี่ขนตานะคะของหมูทองอันนี้เป็นยี่ห้อไทยนะคนละไม่แพงถูกมากนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่นะจ๊ะคนไม่เคยติดขนตาใหญ่เบอร์นี้มาก่อนอะเดี๋ยวแกมจะไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาเจอกับเพื่อนๆค่ะ โอเค น้องแกมเนี่ยอยากได้ผมที่แบบว่าตรงๆวันนี้นะคะ เราจะแค่หนีบผมละกันใช้ที่หนีบผมของเลอซาชานะคะ รุ่นเก่ามากๆ เปลี่ยนมาใส่คอนแทคเลนส์อันนี้นะคะของโซน มีความรู้สึกว่าไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวมาขอไปเปลี่ยนอีกอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาเจอกันค่ะ คือตัว Olens Russian Velvet นะคะ เดี๋ยวแกมขึ้นชื่อไว้ให้ อันนี้สวยมากเป็นคอนแทคเลนส์สีเขียวจางๆหน่อยจะดูตาไม่โตมากนะคะก็แกมไปซื้อเล็บปลอมอันนี้มานะคะ จากร้านมัตสึโมโตะนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีอีกหลายขนาดให้ทุกคนเลือกนะคะ นี่ทุกคนเราได้เล็บมาแล้วสวยมากดูเป็นนิ้วที่แบบดู healthy ดูสุขภาพดี สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือนี่เราซื้ออันนี้มาจาก Shopee นะคะ จริงนอกจากอันใหญ่เนี่ยแกมก็ซื้ออันเล็กมาด้วยนะคะ นี่เขามีหลายแบบให้เลือกมากๆ ซึ่งแกมอะได้ทำการแกะไปแล้ว คือแบบตะมุตะมิก็มีแบบเออดูมีความ art ขึ้นมาก็มีนะคะ คือติด tattoo เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยไปทำงานเนี่ยยังไง แล้วมันจะขัดยังไงออก แปะเข้าไปแกมเริ่มเห็นมันหลุดออกมาแล้วทุกคน Oh my god Oh my god สวยมากแบบดูลุคแบบ ขึ้นมาไหมยังไม่จบแค่นี้นะคะ ต่างหูคู่ที่ใหญ่ที่สุดที่เรามี ทุกคนคะแกมได้ทำการเพิ่มจิวจมูกไปนิดนึง หน้าตาแกมแปลกๆ แต่ว่าใส่ไว้ก่อนละกันมันเป็นคอนเซปต์ของเขานะคะ
Wow. Okay.
You, you can see that?
Yeah. It's cute.
Is this cute? <laughs> You're not wearing
I can see it.
You're not wearing your glasses.
I can see it. What are you gonna do when you go to work?
Yeah, I don't know.
<laughs> What's this do?
<laughs> นางบอกว่า อันนี้อะไร นาง ตกใจ
You show your mom?
Not yet.
สวยน่ารัก
สวย
อืมน่ารักแล้วกินนะกินปูยังอ่ะ
สวยเหรอ
สวยสวยแปลกดิอะไรอ่ะเออเอาเอาดูจมูกเอาเอา
นี่ก็คือ finish look ค่ะทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือวิ่งมา มันแกมก็ไม่เข้าใจคอนเซปต์แต่ว่า ABG มันต้องมี Boba ทุกคนนี้จะเป็นชานมไข่มุกนะคะของยี่ห้อว่าอ่านว่าอะไร เค โอ ไอ นะคะ ตัว Boba เขาเนี่ยจะ texture อ่ะมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ ขอดื่มด่ำที่แต่งมาทั้งหมดวันนี้ไม่ได้รออะไรเลยนะ รอแค่สิ่งนี้สิ่งเดียว มานี้แหละทุกคนคือเนี่ยผ่านมาแล้วประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงที่แต่งลุคนี้มา คือมันมีหลายขั้นตอนที่จะต้องทำมากๆนะคะยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีวิดีโอไหนที่อยากให้เกมทำอีกสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้เกมลาไปก่อนแล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ